สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นุ้ยใจดีค่ะ จาก Nissan SK ชัวร์บางบัวทองนะคะ วันนี้พี่นุ้ยพามาพบกับเจ้า All New Almera คันนี้นะคะ รุ่น VL ราคา 639,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ จะบวกค่าสีอยู่ที่ 5,000 นะคะ กับรุ่นนี้เลยนะคะ แคมเปญของพี่นุ้ยนะคะ กับเจ้า All New Almera คันนี้เลย ดาวเริ่มต้น 39,000 ค่ะ 39,000 นะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนแม็กยางตรงนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกัน แต่เราทำดาวที่เริ่มต้น 39,000 นะคะ กับชุดแต่งด้านหน้านะคะ เป็นชุดแต่งของลำกานะคะ นี่คือชุดแต่งลำกา ถ้าต้องการแนวสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นของลำกานะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ลูกค้าเขา เลือกเพิ่มซื้อเพิ่มต้องบอกก่อน ว่าต้องการแม็กยางนะคะ ของเลนโซ่นะคะ ขอบ 17 เลนโซ่ อันนี้เพิ่มนะคะ อันนี้เพิ่มต่างหากจากแคมเปญนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน ส่วนด้านในก็แถมเบาะหนังอย่างที่บอกมีสีให้เลือกทุกสี ตอนนี้เรามาดูรอบคันกันก่อนเลยค่ะ นี่คือ All New Almera ที่แต่งแบบเปลี่ยนแม็กยางเลยคันนี้ อันนี้คือสเกิร์ตของลำกา แต่แม็กยาง ของเลนโซ่นี้ลูกค้าเพิ่มเองต่างหากค่ะ ขอบอกนะคะว่าเพิ่มเองต่างหาก นอกเหนือจากแคมเปญตรงนี้เรามาคุยกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะมี แบบแม็กยางที่ไม่ได้เปลี่ยนขอเป็นยางเดิม แต่เป็นแม็กปัดเงา ก็จะเป็นอีกแคมเปญหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เรามาพามาดูมาชมกับรุ่นนี้ก่อน นี่คือ All New Almera 1000 Turbo นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะคะ ของ Nissan เรานะคะ สีเทาเมทัลลิกจะบอกเลยว่ามันเป็นสีเทา สีใหม่ ที่สวยมากเงาจะดูเด่นมากนะคะ ลองดูนะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหาอีโคคาร์นะคะ ทักทายสายตรงถึงพี่นุ้ยได้เลยค่ะ เบอร์โทรนะคะ 086-328-9497 นะคะ แคมเปญเรามีตั้งแต่ดอกเบี้ย 0% หรืออยากจะเลือกใช้เงินดาวน์น้อย ไม่เน้นชุดแต่งเราก็จัดให้นะคะ ทุกแคมเปญนะคะ ขอให้คุณลูกค้าแค่เปิดใจโทรเข้ามาก่อนค่ะ โทรเข้ามาก่อน โทรมาคุยรายละเอียดในเรื่องของรายได้และอาชีพนะคะ เพราะว่าทุกเงื่อนไขขึ้นอยู่กับรายได้และอาชีพของลูกค้านะคะ คุณลูกค้าทุกท่านเป็นเกณฑ์นะคะ ในการ พิจารณาของไฟแนนซ์นะคะ การดาวเริ่มต้นทุกอย่าง ที่บอกทุกครั้งเลยถ้าเราเข้าเงื่อนไขไม่มีอะไรยากเลยนะคะเราสามารถออกรถได้แบบง่ายและสบายมากเลยค่ะส่วนวันนี้พี่นุ้ยขอฝากแคมเปญไว้กับ Nissan SK ชัวร์บางบัวทองนะคะกับรุ่น All New ALMERA 1000 Turbo ดาวเริ่มต้น 39,000 บาทค่ะทักทายสายตรงมาได้เลยค่ะกับพี่นุ้ยนะคะใจดีวันนี้พี่นุ้ยขอตัวก่อนส่วนขอย้ำนะคะ ซื้อกับพี่นุ้ยง่ายมาก แค่กดเบอร์โทรคุยรายละเอียดปุ๊บไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่นะคะไม่เก็บค่าใช้จ่ายผลผ่านวิ่งไปส่งลูกค้าทั่วไทยนะคะย้ำเลยทั่วไทยฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่เก็บเงินค่าเดินทางไม่เก็บค่าน้ำมันทุกอย่างฟรีบริการจากเรานะคะแล้วก็ป้ายแดงที่เห็นนะคะ ไม่เก็บนะคะมาจำป้ายแดง 3,000 คันนี้พี่นุ้ยก็ไม่ได้เก็บมาจำ 3,000 พี่นุ้ยรอเหมือน สำหรับลูกค้านะคะดูแลลูกค้าในเพจทุกเคสก็คือเน้นในเรื่องของการบริการ2ข้อหลักๆนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไม่ว่าจะออกรถจากเรา Nissan SK ชัวร์บางบัวทอง แล้วไปส่งทั่วไทยไม่ว่าจังหวัดไหนเรามีศูนย์บริการทั่วประเทศนะคะที่รองรับลูกค้านะคะสามารถเอารถเข้าเช็คศูนย์ได้ทั่วไทยทั่วประเทศไม่มีปัญหาค่ะเรามีศูนย์บริการจาก Nissan รองรับคุณลูกค้าทั่วไทยค่ะส่วนวันนี้พี่นุ้ยขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ